สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาติดตามหลังจากที่เราราดเชื้อเห็ดไปประมาณสามครั้งนะคะ
เดี๋ยวจะเริ่มหยอดเลยนะคะ
ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ห่างกันก็ประมาณ สองสาม วันนะคะ อ่า แล้วก็ครั้งที่สามนี้เราจะใช้
ใส่ถุงก่อน
เชื้อเห็ดสดนะคะ ครั้งที่หนึ่งที่สองนี่ก็เราใช้เชื้อเห็ดที่เราสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
เอาไว้แบบนี้เลย บอกว่าอย่างน้อยก็ห้าถึงสิบครั้ง
ที่เขาขายเป็นขวดๆนะคะ ที่
เอาไว้อย่างนี้เลย
แล้วเราก็เอามาหยอดค่ะทีนี้จะพามาติดตามผลนะคะ
หยอดแบบนี้เลยนะคะ
หลังจากเราหยอดไปนะคะ เราหยอดไปครั้งแรกวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบ
เขย่าก่อนนะคะ
คือว่าเราหยอดไปประมาณยี่สิบวัน แล้วผลเป็นยังไง
ชัดนะคะ
เทคนิคการหยอดของเรานะคะ ก่อนหยอดเชื้อเห็ดหนึ่งวัน เราจะไม่รดน้ำค่ะ แล้วก็หลังจากหยอดแล้ว เราก็จะยังไม่รดเหมือนกันค่ะ พักไว้หนึ่งถึงสองวันเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วเราค่อยรดน้ำ เพราะว่าเราจะให้เชื้อเห็ดมันไปเกาะตรงรากฝอยของต้นกล้าของเราค่ะ ที่เราหยอดก็เป็นเชื้อเห็ดระโงกนะคะ แล้วก็เห็ดรวมค่ะ
ติดอย่างดีนะคะเดี๋ยวต้องเอาคัตเตอร์ออก
มาดูเลยค่ะ
จะให้ดูนะคะ ที่ราด เชื้อเห็ดค่ะ เชื้อเห็ด เห็ดสดที่ผสมราดนะคะ ครั้งสุดท้าย แล้วก็ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ซื้อเชื้อเห็ดมาค่ะ เชื้อเห็ดระโงกมานะคะ เริ่มเป็นสปอร์แล้วเห็นไหมคะ มันจะจับตรงรากค่ะ เดี๋ยวจะปลูกค่ะ นี่ค่ะ ขาวๆขาวๆนี่นะคะ ตรงแถวราก นี่ค่ะ สปอร์ของมันนะคะ สปอร์ของมันตรงรากมันนะคะ ตรงรากฝอยมันแล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเยอะเลยค่ะ อ่า มันจะเป็นภาวะพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ามันจับตรงรากฝอยอย่างนี้เราเอาไปปลูกประมาณสามปี สองปี สามปี มันก็จะเห็ดมันก็จะออกแล้วค่ะ อันนี้จะมีเห็ดระโงกแล้วก็เห็ดรวม เห็ดไข่ เห็ด เห็ดเพาะนะคะ ที่เราเอาราดค่ะ ราดทั้งเห็ดสดค่ะ ที่ ที่เราทำเองกับที่ซื้อมานะคะ ราดไปอย่างไปสามครั้งค่ะ อันนี้ก็เกือบเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงไปปลูกค่ะ ลองดูนะคะ เขาบอกว่าถ้า ไอเชื้อไมโครไซของเชื้อเห็ดนี้มันจะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตได้ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นจะช่วยกันหาอาหารนะคะ เป็นภาวะพึ่งพาซึ่งและกันและกันค่ะ
ต้นนี้นะคะ ตรงสปอร์ของมันเกาะตรงรากฝอยเห็นไหมคะ ตรงปลายรากค่ะ เห็นไหมคะ เราทำคลิปไว้อยู่นะคะ ที่เราเอ่อราดเชื้อเห็ดนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาดูการปลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดู เอ่อเชื้อเห็ดที่เราราดนะคะ ว่าผล ผลมันเป็นยังไง ซึ่งก็ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ ถ้าฝ้าขาวๆนี้มันเป็นเชื้อเห็ดก็แสดงว่า เราประสบผลสำเร็จในการราดเชื้อค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ